อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม
นี่คือตัวจริงเสียงจริงของเธอคนนี้ครับ อ้อย กะท้อนนะฮะศิลปินที่ต้องบอกว่าดังที่สุด ปีหนึ่งมีงาน สี่ร้อย กว่างาน ขนาดนั้นเลยแต่ใครจะรู้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเธอ เคยถึงจุดต่ำสุดมาแล้ว เดี๋ยวจะเปิดเผยเปิดใจทั้งหมดในรายการครับ
ค่ะและกับร้านอาหารนะคะ แสนอร่อยค่ะ Casa Duo ห้าสิบเอ็ด Italian by Chef Pao นะคะ ร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดตั้งแต่เช้าแล้วครับ
อุ้ย
ปีกว่า
พี่เขาเป็นอย่างนี้นะ เอามาทางนี้
เจ๊
อันนี้คือ
พิซซ่าครับสองสองหน้านะฮะมี Parma ham นะครับ
ค่ะ
อีกหน้าหนึ่งจะเป็น truffle cream ใส่เห็ดครับ ลองดูฮะแต่แนะนำให้ลอง truffle cream
ทั้งหมดนี้นะคะในรายการต้มยำอมรินทร์
เจอกันเที่ยงครึ่งครับ